เหตุผลที่น้องต้นข้าวยังไม่เข้าค่ายเพลง พร้อมเผยเงื่อนไขการรับศิลปินใหม่ ในขณะที่ชื่อของน้องต้นข้าว สุปรียาตาอุดมกำลังเป็นที่จับตามองในวงการเพลงลูกทุ่ง หลังคว้าแชมป์จากรายการดวลเพลงชิงทุนถึง หกสิบแปด สมัย หลายคนต่างตั้งคำถามว่า เหตุใดศิลปินดาวรุ่งเสียงใสจากกาญจนบุรีรายนี้ ยังไม่ถูกเซ็นสัญญาเข้าสังกัดค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ อย่าง GMM Grammy หรือ Grammy Gold ครูสลาเผยในรายการ Soft Talk ว่า หนึ่ง ใครก็ตามที่มีความใช่มากพอ คล้ายกับศิลปินมืออาชีพ อย่าง Grammy ย่อมปรารถนา นี่คือเรื่องแรก สอง บุคลากรของ Grammy ทุกภาคส่วน หากได้พบเจอดาวดวงใด ที่หล่นกระจัดกระจายอยู่ณที่ใดก็ตาม ก็จะมีหน้าที่ในการนำพาดาวดวงนั้นเข้าสู่สถานีส่งดาว